หัวใจของพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธต้องรู้ เป็นหลักที่มีจุดมุ่งไปเฉพาะไปยังความดับทุกข์ ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปเพื่อดับทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านทรงปฏิเสธ ไม่ยอมเกี่ยวข้องด้วย ในพระสูตรหนึ่ง เล่าเรื่องนี้ไว้ชัดว่า เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในป่า พร้อมกับพระภิกษุสาวก พระพุทธเจ้าท่านกำใบไม้ที่เรี่ยราดอยู่ขึ้นมากำมือหนึ่ง แล้วทรงตรัสถาม พระภิกษุทั้งหลายในที่นั้น ว่าใบไม้ที่กำขึ้นมาอยู่ในกำมือของเรานี้ กับใบไม้หมดทั้งป่า อย่างไหนจะมีมากกว่ากัน กี่มากน้อย ภิกษุทั้งหลายก็มองเห็นได้ว่าใบไม้ทั้งป่ามันมากกว่า ใบไม้ในกำมือของพระพุทธองค์ มันมากกว่ากันมากจนเปรียบกันไม่ไหว ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลว่า พระพุทธองค์ว่า ใบไม้ทั้งป่ามีมากกว่าใบไม้ในกำมือของพระพุทธองค์ อย่างเทียบกันไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสอธิบายว่า ธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้และรู้นั้นที่พระพุทธองค์ทรงหยั่งทราบด้วยพระปัญญาอันยิ่ง มันมากเท่ากับใบไม้ทั้งป่า แต่เรื่องจำเป็นที่ควรรู้ ควรนำมาสอน และนำมาปฏิบัตินั้น เท่ากับใบไม้กำมือเดียว แล้วพระพุทธองค์ทรงแสดงเหตุผลว่า เพราะเหตุใดจึงไม่ทรงแสดงธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งเทียบเท่ากับใบไม้ทั้งป่าก็เพราะธรรมเหล่านั้นไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ความดับทุกข์ ความสงบ ระงับ ความรู้ยิ่ง การตรัสรู้และการทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน สิ่งที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั้น ข้าพเจ้าอยากจะแนะถึงประโยคสั้นๆ ที่มีกล่าวอยู่ว่า สิ่งทั้งปวง ธรรมทั้งปวง ใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นตัวเราหรือของเรา ครั้งหนึ่ง ภิกษุทูลถามพระพุทธเจ้าว่าพุทธวจนะทั้งหมด สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน ถ้าจะสรุปให้สั้น เพียงประโยคเดียวได้หรือไม่ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า พระองค์ตรัสว่า สัพเพ ธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ แปลความว่า สิ่งทั้งหลาย ทั้งปวง ใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น และพระพุทธองค์ทรงตรัสต่อไปอีกว่าถ้าใครได้ฟังธรรมข้อนี้ ก็คือได้ฟังทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้ปฏิบัติข้อนี้ ก็คือได้ปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้รับผลจากการปฏิบัติธรรมข้อนี้ ก็คือได้รับผลทั้งหมดในพระพุทธศาสนา สิ่งใดมีความยึดมั่น หรือถูกยึดมั่นก็ตาม ว่านี่ตัวเรา นี่ของของเรา สิ่งนั้นคือตัวทุกข์ในสิ่งใดไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ว่าตัวเราของของเราแล้ว สิ่งนั้นไม่มีทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงประสูติและเจริญวัยบนโลกใบนี้ รวมทั้งยังทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนโลกนี้เช่นกัน พระองค์ทรงเป็นเสมือนดวงประทีปส่องผ่านความมืดมิด พระพุทธเจ้า ทรงเป็นดั่งผู้ชี้ทางสว่างของเหล่าสรรพสัตว์ผู้เวียนเกิดเวียนตายอยู่ในวัฏสงสารอย่างยาวนาน ให้เข้าถึงความบริสุทธิ์ที่แท้จริง คืออมตะธรรม คือพระนิพพาน ขอบอกต่อธรรมะ เป็นธรรมทานให้แก่เพื่อนมนุษย์ อมตะธรรม ประเทศไทย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ที่มา อมตะธรรม หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ